วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายศักดา เกตุแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ร่วมประชุมเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โดยมีนายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุม หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม อาคาร 1 ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงมีพระประสงค์จะเสด็จไปทอดพระเนตรการประกวดควายสวยงาม และทรงรับเชิญเสด็จไปเป็นประธานพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ การประกวดควายสวยงามจังหวัดอุดรธานี วิถีคนวิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ประจำปี พ.ศ. 2566 ณ พื้นที่โคกหนองโกสาธารณะ หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ซึ่งการประชุมครั้งนี้เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ